ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
แพ้อะไรยังไงครับ
คือแพ้ในเรื่องของฝุ่นละออง เกสรดอกไม้นะคะ
อืม อือหือ
แล้วก็แม้แต่ขนสัตว์ก็เป็น จากที่ได้ไปพบคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็บอกว่าภูมิแพ้เนี่ยยังไงก็ไม่หาย
อืม
ให้ยามาทานตลอดนะคะ พอถ้าเราเป็นมากๆเนี่ย พอจามปุ๊บเนี่ยจะเกิดอาการคันตาทั้งสองข้างค่ะ คันตาแล้วก็บวม อย่างน้อยสามวันถึงสี่วันถึงจะยุบ
แล้วระหว่างนั้นใช้วิธีการดูแลยังไงครับ
ในระหว่างนั้นก็ทานยาค่ะ ตอนที่เราเป็นอยู่
เอาคุณหมอก็จะให้ยามาทา
ค่ะทานยา วันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นครั้งเดียวนะคะ มันจะบวมอย่างนั้นประมาณสามวัน อาจจะเป็นความโชคดีของตัวเองก็ได้นะคะก็ได้นั่งดูรายการก็ท่านท่านอาจารย์ก็ออกมาพูด
ครับ
แล้วเราก็ได้ดูจนจบรายการ ก็เลยตัดสินใจว่ามีเบอร์ที่วิ่งอยู่เราโทรไปเลยค่ะ
โทรมาเลย ได้ทดลองทานสีอะไรฮะ
สีเขียวก่อนค่ะ
สีเขียวก่อนสิ่งแรกที่เห็นคือระบบปลายประสาท
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังบิมต่อเนื่องไหมฮะ
ต้องเหมือนทุกวันค่ะ ก็วันละสองแคปซูล
อืม
ข้อมูลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ย เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มีระดับสูงไปนะฮะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ T regulator โดยเพิ่มถึง สอง เท่าในเวลาเพียง สิบห้า วัน หากใช้วันละ สี่ แคปซูล ทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะ อาการไม่มาก เช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะฮะในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าหากเป็นมากกว่านั้น อาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูล ก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้า สองแคปซูลก่อนนอนแล้ว เจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลย สรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละ มันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วย กรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น หก แคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ